ครับทุกคนวันนี้เราก็พบกับเกม Dandy World อีกแล้วนะคะผม เราก็มาเล่นเกม Dandy World นะ ซึ่งวันนี้เราก็เป็นตัวผมที่ผมชอบ แต่ความจริงผมซื้อ skin มา อันนี้คือ อันนี้คือร่าง skin ปกติ อันนี้คือ skin นะครับ อันนี้คือการซื้อ skin เหมือนกัน ทุกคนชอบร่างไหนบอกกันได้ แต่ผมชอบร่างนี้สุด ไปนะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นกันฟาเตอร์มาเล่นกับเราไหม มาเล่น มา จะมาไม่มา มา มาเย่กูมาเล่น จะบอกเลยนะว่ากูมันเป็นตัวรอดนะคะ เดี๋ยวเราต่อต่อไปตอนเข้า นะครับทุกคน เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะผม เราก็เข้ามากับด็อกเทนเนาะ แต่ ไปไปได้ซึ่ง skill ของ Scav มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนเดินไปไกลๆก่อน แล้วเราก็ไปแบบนี้เลยครับผม ซึ่งจะบอกเลยนะว่าดีมากสำหรับ Scav ที่เป็นตัวที่มีระยะสองดาว มาอย่าเราตัดต่อเป็นทุกแกล้งเสร็จดีกว่านะคะ ครับทุกคนเราก็บอกแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าซื้อ อย่าซื้อ อย่าอย่าอย่า นะขอร้องเพื่อนอย่าซื้อ อย่าซื้อ สบายแค่เพราะเราอยากเจอแดนดี้ ที่ผมไม่ได้ใส่อะไรเพราะว่าเราจะมาแบบไม่ใส่อะไร ไปเดี๋ยวเราจะต่อกันครับแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
กูกูเป็นตัวอย่าง อดีตกูเนี่ย